Yeewha กินนมกล่องเหรอคะ ใช่ไหมคะ Yeewha ไม่กินขวดนมแล้วนะคะ <laughs> Yeewha เก่งไหม Yeewha เก่งไหมคะ
ไอวาเจ แม่
ไหนทำอะไรอะ ดูดนม ไหน Yeewha ทำท่าหมูให้ดูหน่อย
กล่อง หมู อาม่าหมุนพี่เขา
Yeewha โตเป็นสาวแล้วเนาะ
โดเดอุมโดเดอุม
อ๋อโดเดอุมไปเรียนจิมโบรีมา ร้องเพลงว่าอะไรนะ ร้องเพลงว่าอะไรนะ
อืม อืม
Yeewha เป็นสาว Yeewha ไม่กินขวดนมแล้วนะคะ
โดเอ โด โดเดอุม
ค่ะโดเดอุมค่ะไหนเต้นยังไงอะ Yeewha จำได้ไหมวันนี้ Yeewha เรียนเต้นยังไงคะ เต้นยังไง
พี่อบ เอาพี่อบด้วย
ลองพี่อบอบสิ
พี่เขาเต้น
พี่เขาเต้นเหรอพี่เขาเต้นยังไงคะ
อย่างนี้
เต้นยังไงไหนเต้นสิ
เต้นไม่ได้
เต้นไม่เป็นเหรอ
ไหนสิ หู
Yeewha วันนี้ Yeewha มีเพื่อนไหมคะ
นี่เพื่อน
เพื่อนเพื่อนเป็นยังไงมั่ง เพื่อนกินแบ่ง Yeewha กินน้ำใช่ไหมคะ
ต่างนี่หว่า อันนี้ของนี่หว่า
ของ Yeewha Yeewha ชอบกล่องไหมกล่องนมอ่ะชอบไหมชอบนมกล่องไหมคะ ชอบไหม
ห้ามนมแกะ
<laughs>
ห้ามงง
ไหนไปบอกป๊าป๊าซิบอกป๊าป๊าไม่เล่นโทรศัพท์แล้วค่ะ
มัมมัม น้องเจ
Yeewha บอกเพื่อน
น้องโตเจ
ค่ะ อร่อยจังเลย Yeewha บอกเพื่อนเพื่อน good night สิคะ Yeewha หันมาบอก good night เร็ว
กูไหน
bye bye หันมาก่อน
บ๊ายบาย โตเจอุ้ม น้องไม่เป็น
อุ้ยร้องไม่เป็นค่ะ bye bye นะคะ จุ๊บจุ๊บเร็ว